ถ้าเทียบกันในหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดแล้วหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยถือเป็นหัวเรือใหญ่ของพระสงฆ์ในพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้คือรุ่นใหญ่กว่าหลวงปู่ทวดรุ่นใหญ่กว่าสมเด็จโตที่คนทั่วไปรู้จักกัน
ครับ
สาเหตุที่เราเรียกว่ารุ่นใหญ่เพราะว่าอายุท่านเยอะ
อืม
ครับ
สาเหตุที่ที่อายุท่านเยอะก็คือเราเชื่อกันว่าท่านอายุ อ่าเรียกว่าอยู่มาตั้งแต่ต้นพระศาสนา
อืม
และก็จะอยู่ยาวต่อไปจนหมดศาสนาซึ่งศาสนาพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทำนายไว้ว่า ห้าพัน ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยก็จะมีอายุจนถึงท่านมรณภาพก็น่าจะประมาณ ห้าพัน ปีเป็นอย่างน้อย
อืม
ทีนี้ ด้วยความที่ท่านมีอายุเยอะแล้วก็ อยู่ในป่าในอะไรต่างๆไม่เคยมีใครถ่ายรูปอะไรได้ที่แบบเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
มันก็เลยเป็นกึ่งกึ่งตำนานเป็นกึ่งกึ่งตำนานก็เลยมาเล่า
อือฮึ
ให้ฟังในฐานะว่า วิเคราะห์ให้ฟังว่าข้อมูลว่าท่านน่าจะเป็นใครได้บ้างเพราะว่าแต่ละวัดแต่ละที่ก็จะ
ครับ
เล่ากันว่าหลวงปู่เป็นองค์นั้นหลวงปู่เป็นองค์นี้เพราะฉะนั้น
อืม
คือเราไม่เคยมีใครเจอท่านจริงๆสักคน
ครับ
ดังนั้นก็คือมาเล่าเหมือนกับว่า เขาเชื่อกันมายังไงบ้างแล้วก็ ให้ท่านผู้ฟังไปลองพิจารณาเอาเองว่าน่าจะเป็นใครได้บ้างนะฮะ ก็คืออย่างในภาพนี้อ่ากับองค์เนี้ยนี่คือรูปลักษณ์ของหลวงปู่โลกอุดรที่เรามักจะเห็นกันคือท่านจะนั่งห้อยขา
ครับ
แล้วก็ภาพถ่ายนี้เป็นภาพถ่ายที่ ได้มาทีหลัง แล้วก็ อ่าพอมีคนเห็นภาพถ่ายนี้ที่อ้างว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่โลกอุดรเนี่ยพอเห็นภาพนี้โดยที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเขาก็บอกใช่องค์นี้แหละหลวงปู่โลกอุดรกันหมด
อืม
แต่ถ้าเกิดในข้อมูลในเชิงแบบเหตุผลเนี่ยเขาบอกว่านี่เป็นรูปหลวงพ่อพรหมวัดบ้านปูนที่สิงห์บุรี
อ้าว
เป็นภาพของพระสงฆ์ที่มีตัวตนอยู่จริง
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเรามองในเชิง เหนือโลกขึ้นไปอีกหน่อย
ครับ
ก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมครูบาอาจารย์หลายท่านซึ่งปฏิบัติดีแน่นอนเรารู้แล้วก็ท่านไม่เคยเจอหลวงพ่อพรหมวัดบ้านปูนแน่นอนทำไมเมื่อเห็นภาพนี้ จึงบอกว่านี่คือภาพของหลวงปู่โลกอุดร
นั่นสิ
เพราะฉะนั้นนั่นเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะใช้รูปลักษณ์นี้คือก๊อปปี้มาเวลาที่ออกมาเจอลูกศิษย์
อืม
แต่รูปร่างท่านจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้หรือว่าหลวงปู่พรหมวัดบ้านปูนอาจจะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของหลวงปู่โลกอุดรก็เป็นได้
ครับ อืม
เพราะว่าหลวงปู่โลกอุดรเป็นคือชื่อท่านก็บอกโลกอุดรคือเหนือโลกเพราะฉะนั้นท่านสามารถบิดภาพตัวเองให้ออกมาเป็นแบบไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูประวัติก่อน
ครับผม
ประวัติหลักๆของหลวงปู่โลกอุดรเนี่ย เขาก็จะ เชื่อว่าสืบกันมาตั้งแต่สมัยพระมหากัสสปะตั้งแต่สมัยพุทธกาล